ครับศิรินาถการ์เด้น นี่เป็นไงบ้าง นี่โคมแดงเป็นการเชื้อเชิญ แล้วก็ไปถึงล็อบบี้แล้ว นี่ก็เป็นโรงแรม มาดูห้อง ค่อนข้างลึก ขอให้มีโต๊ะทำงานได้ ก็ตามที่รูปเห็นแหละ มาถึง ศิรินาถการ์เด้นนะครับ แล้วก็ เปิดประตูไปแป๊บ ฟึบแล้วก็จะเสียบกุญแจเข้าไปนะครับปึ๊บ ห้องน้ำมาแล้วนะครับ แล้วก็ ชึบนะครับ เราต้องการโต๊ะทำงานครับ ก็ยาวพอสมควรนะครับ 2โต๊ะยาวๆนะครับ แล้วก็นี่ รูปนั่นก็คือวิว โอ้ นั่นก็ถนน รู้สึกจำได้ว่า นี่ครับ เป็นวิวทิวทัศน์ นี่นะครับ แล้วก็เตียงนอนครับ นี้ เอาเป็นเตียงคู่ครับ มีตู้เย็นนะครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ อ่างฝักบัว ก็เป็นโรงแรม สบายๆนะครับ นี่ครับ เป็นโรงแรมเก่าแก่นะครับ